สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรกเอเวอร์ตันเจองานยากเข้าแล้วเกมนี้ เพราะต้องเปิดบ้านเตรียมรับมือไอปืนใหญ่ที่มีดี และเหนือกว่าในทุกๆด้าน แถมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะแมนยู 3-1 เกมนี้เชื่อเอเวอร์ตันหมดสิทธิ์คว้าชัย คู่ที่ 2 บอร์นมัธ ยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยสักนัดจาก 4 เกมท้ายลีก ทั้งยังมีแนวรับที่ละหลวม ส่วนทางด้านของเชลซี ผลงานช่วง 4 เกมท้ายลีก ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ทว่าเกมที่พบกัน 2 นัดล่าสุด เชลซีเป็นฝ่ายคว้าชัยไปได้ เกมนี้เชื่อเชลซีไม่แพ้นอกบ้าน คู่ที่ 3 ทั้งสองต่างโชว์ผลงานออกมาได้ย่ำแย่สุดๆ ด้วยเสมอ 2 แพ้ 3 จาก 5 เกมท้ายทุกรายการ ทว่าเกมนี้มองว่าเจ้าถิ่นเซบีย่า มีความมั่นใจที่ดีกว่า จากสถิติที่พบกัน ทั้งยังได้ลงในสนามที่คุ้นเคย เชื่อเซบีย่า ไม่แพ้ชัวร์ คู่ที่ 4 เรอัลมาดริด โชว์ฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลก่อนพักโปรแกรมทีมชาติไว้ได้ดีมาก ด้วยผลงาน ชนะรวด 4 เกมซ้อน ขณะที่เรอัลโซเซียดาด ผลงานออกไปทางเสมอเสียมากกว่า ทำให้เกมนี้เชื่อว่าเรอัลมาดริด ชนะชัวร์คู่ที่ 5 ทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มที่ทำผลงานออกมาได้ดีไม่น้อย ทว่าเกมนี้ ลอริยองได้เปรียบจากการได้ลงแข่งในสนามตัวเอง ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้พวกเขาได้มากขึ้น บวกกับโมนาโกเกมเยือนล่าสุดทำได้เพียงบุกเสมอนอง 2-2 เกมนี้คาดว่าลอริยอง ไม่แพ้แน่ คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ